สมาชิกฌกสอสมพ้นสภาพหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดราย สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมาแจ้งข่าวสมาชิกฌกสอสมพ้นสภาพหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรายครับ การพ้นสภาพนี้เป็นการพ้นสภาพชุดที่ สามทับหกห้า แล้วนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรายเอกสารจำนวนหกหน้าเอกสารนะครับ ไล่ลำดับตั้งแต่จังหวัดกระบี่จนถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในไฟล์ข้อมูลนี้มีเลขที่สมาชิกด้วยนะครับหมอชาติได้วางไฟล์นะครับตามลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็อยู่ในคอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับพี่น้องสามารถที่จะดาวน์โหลดไปดูได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่น่านะครับพี่น้องครับ ทำไมถึงปล่อยให้ตัวเอง ขาดสมาชิกภาพนะครับจนถึงพ้นสภาพ การขาดสมาชิกภาพจนถึงพ้นสภาพเนี่ยนะครับ ด้วยสาเหตุว่า ตามหักเงินแล้วไม่ได้ติดต่อกันสามงวดแล้วก็ฌกสอสมมีหนังสือแจ้งเตือน นะครับจากนั้น เอาเข้าคณะกรรมการแล้วก็ประกาศออกมาว่า ในรอบ ที่ สามทับหกห้า นี่นะครับสมาชิกพ้นสภาพหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรายนะครับจำนวนถึงหกหน้ากระดาษเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับถ้าไม่อยากให้ตัวเองพ้นสภาพจะต้อง มีเงินในบัญชีให้สมาคมฌกสอสมนะครับโดยธกสเนี่ยหักนะครับเพื่อให้กับสมาชิกให้กับทายาทที่เสียชีวิตในแต่ละรอบเดือนที่ได้รับการรับรองนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับ ก็เสียดายนะครับอุตส่าห์สมัครมานะครับแล้วก็หมดสมาชิกภาพในรอบที่ สามทับหกห้า นี้จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรายนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามนะครับช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ หมอชาติมีเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่าด้วยทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ